สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเก็บหมากอัน มะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ มาเก็บมะม่วงหาวมะนาวโห่ ไปตำกินต้านโควิดค่ะ ช่วงนี้ไปไสบ่ได้เนาะพี่น้อง อยู่นำขอบแคแจฮั้วนี่ล่ะค่ะ หากินใกล้ๆบ้าน กินส้มพี่น้อง เอาไปกินส้ม เอาไปตำ โอ้ ดกแกมันงามคักพี่น้องนี่ มันดกหน่วยงามๆซะละ นี่ค่ะ ต้นใหญ่ ดกคักพี่น้อง สิเอาไปตำส้มค่ะ ไปตำกิน แก้โควิด มันมีวิตามินซีหลายเนาะ มันเปรี้ยว มะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ เคยกินบ่น้อพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปตำกินมื้อนี้พี่น้อง เนาะ ไปไสบ่ได้ กินตำมะม่วงหาวมะนาวโห่นี่ล่ะค่ะ ต้นมันดกพี่น้อง ดกคัก กำลังพอดีกิน กินหน่วยแดงๆจังซี่ล่ะค่ะ หน่วยแดงๆนี่สิ ดกดกพี่น้อง เป็นพวง เป็นพวง อันนี้กำลังพอดีกิน ถ้าคันมันสุก มันสิเป็นสีดำค่ะ คันเป็นสีดำเนี่ยมันก็ตำบ่ได้เนาะ แต่ว่าก็เปรี้ยวคือเก่าค่ะ รสชาติมันสิเปรี้ยว มันส้ม นี่ค่ะ มาพี่น้อง เก็บจักหน่อยกันค่ะ เดี๋ยวจังสิให้เบิ่งว่าเก็บได้หลายปานใดมื้อนี้ เดี๋ยวขอเวลาเก็บแป๊บนึงค่ะ นี่ตัดลงมาแล้วพี่น้อง ตัดลงมาแล้ว เดี๋ยวสิไปเก็บ เก็บออกจาก เก็บเอาทีละหน่วยนะ เก็บ เก็บเอาทีละหน่วย แล้วก็สิไปแช่น้ำเกลือค่ะ แช่น้ำเกลือให้ยางมันออก บางคนเพิ่นถามว่าไปแช่น้ำเกลือเฮ็ดหยัง ไปแช่น้ำเกลือให้ยางมันออกพี่น้อง มันมียาง ธรรมดานี่ ถ้าเฮาสิไปเชื่อม ไปเฮ็ดน้ำ ไปเฮ็ดน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ ก็สิผ่าครึ่งค่ะ ผ่าครึ่งแล้วก็เอาเม็ดมันออก แต่ว่าอันนี้เฮาสิไปตำกินซื่อๆ เม็ดมันก็กินได้ค่ะ มันสิอ่อนๆ แต่ว่าเฮาไปแช่น้ำเกลือซะก่อนพี่น้อง นะคะ เดี๋ยวสิไปเก็บออก เดี๋ยวสิไปแช่น้ำเกลือสัก 20-30 นาที จากนั้นก็ยังสิไปตำพี่น้อง มะม่วงหาวมะนาวโห่แช่น้ำเกลือค่ะ เฮาเด็ดเอาตั้งแต่เม็ดเอาแต่หน่วยมันมาแช่น้ำเกลือ แช่ไว้จักประมาณ20 ถึง 30 นาทีค่ะ แช่เพื่อหยังเพื่อให้ยางมันออกค่ะพี่น้อง มันสิมียางมะม่วงหาวมะนาวโห่นี่มันสิมียางค่ะ เราก็แช่น้ำเกลือ ให้ยางมันออกซะก่อน เดี๋ยวจั่งเอาไปตำพี่น้อง งามพี่น้อง แช่ทิ้งไว้จักคราวค่ะ 20 ถึง 30 นาที เพื่อให้ยางเนี่ยค่ะมันเป็นยาง ให้ยางมันออกไป อันนี้ก็แช่มาได้จักพักหนึ่งแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวสิกัดให้ดู สิมีเม็ดอยู่ข้างในพี่น้อง เปรี้ยวค่ะ เป็นบางไม้ที่เปรี้ยว มาค่ะ ได้เวลาตำแล้วบัด สิตำมะม่วงหาวมะนาวโห่ เด้อค่ะ หลังจากเฮา แช่ด้วยน้ำเกลือเนาะค่ะ แช่น้ำเกลือไป30 นาทีพี่น้อง บัดนี้สิมาตำเนาะค่ะ มาตำค่ะ เครื่องปรุงเฮาก็สิ บ่มีอิหยังหลายค่ะ แล้วแต่มัก มักใส่จั่งใดก็ใส่ไปค่ะ เนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตำค่ะ ตำให้มันแหลก พริกป่นพี่น้อง คันมักเผ็ดก็ใส่หลายๆค่ะ คันบ่มักเผ็ดก็ใส่เอาตามชอบ ชูรสค่ะ ชูรสใส่ไปค่ะ ชูรส แล้วก็ชูรสแล้วก็สิเป็นผงปรุงรสนะคะ ผงปรุงรส รสดีค่ะ มันอยากส้มเลยค่ะ บักมะม่วงหาวมะนาวโห่นี่มันสิส้มค่ะ เพราะฉะนั้นต้องใส่อันนี้หลายๆ จักหน่อย น้ำตาลค่ะ ตาลใส่ลงไปค่ะ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลก็ต้องหลายเติบค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าต้มสุก ใส่ลงไปค่ะ น้ำปลาค่ะ ใส่ฟังๆ เบิ่งซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวกะถ้ามันเป็นจั่งใด รสชาติบ่ดีจั่งใส่อีกค่ะ อ่ะ ตำต่อค่ะ เรียบร้อยพี่น้อง ตำมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ไปค่ะ ตักใส่จานเสิร์ฟค่ะ ไปกินนำกันพี่น้อง ไปไป กินส้มแก้ฮ้อน แดดแดดมื้อนี้ มะม่วงหาวมะนาวโห่นี่ มันเป็นหมากไม้ที่ส้มมากเลยค่ะ แต่ว่ามันก็มีประโยชน์ โดยเฉพาะช่วงโควิดจั่งซี้ค่ะ ใส่กะปิจักหน่อย รสชาตินัวขึ้นค่ะ นัวนำกะปิ นี่พี่น้อง ถ้าคันกินเบิดนี่สิเป็นจั่งใด ท้องสิบ่ไหลบ่พี่น้อง <coughs> สิบ่โพดซะบ่คันกินเบิดนี่ มา มาพี่น้อง มากินนำกันค่ะ แซ่บแซ่บ กินส้มแก้โควิดค่ะ เทิงเผ็ดเทิงส้มพี่น้อง